สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็หลักๆแล้วนะครับ ช่องผมนะครับ Saranrom Coin Channal นะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญนะครับ เพื่อที่จะมาขายนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ ก็หลายๆท่านสอบถามว่าซื้อไปทำไมซื้อไปทำไมนะครับ ผมซื้อมาขายนะครับ เหรียญบางรายการสามารถขายได้จริงนะครับ ซื้อมาผมซื้อมาแล้วก็ขายนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับของคลิปที่ผมทำนะครับ นอกจากรับซื้อเหรียญแล้วนะครับ ช่องผมก็จะรีวิวเหรียญ มีอะไรใหม่ๆ อัปเดตเกี่ยวกับวงการเหรียญหรือว่าข่าวในกลุ่มซื้อขาย ผมก็จะมาทำคลิปแจ้งให้เพื่อนๆ FC ได้ทราบกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวเหรียญ ผมได้มาใหม่เลยนะครับ ก็ เป็นเหรียญของนี่นะครับ <coughs> สมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ ผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้สั่งเหรียญกับสมาคมนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูรายละเอียดนิดนึงก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ สั่งจอง เหรียญที่ระลึกนะครับ วาระ 10 ปี แห่งเจตนารมณ์สมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูลักษณะเหรียญก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองดูที่ว่ารูปก่อนจองกับเหรียญที่ได้จริงอ่ะจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูประวัติย้อนหลังนิดนึงนะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากศึกษาก็ ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งยังไงอ่ะ อีกหนึ่งความรู้นะครับ ที่ผมทำคลิปเพื่อมาเผยแพร่นะครับ จะได้หลากหลาย นอกจากว่ามารับซื้ออย่างเดียวแล้วยังให้ความรู้เรื่องเหรียญอื่นๆด้วยนะครับสำหรับนักสะสมนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เปิดจองเหรียญเนี่ยจองตั้งแต่ 1 พฤษภาคม ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ผมจองมันมี2เนื้อนะครับนี่นะครับ ตามนี้เลย เนื้อเงิน 15,000นะครับ แต่ว่าผมจองเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงผลิตไม่เกิน500เหรียญนะครับ ราคา 1,900 บาทนะครับ อันนี้เป็นรูปของเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ เนื้อเงินนะครับ อันนี้เนื้อเงินแล้วก็ อันนี้คือเนื้อทองแดงที่ผม สั่งจองมานะครับ ก็ตั้งแต่พฤษภานะครับ ก็หลายเดือนแล้ว เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับว่าเหรียญจริงจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ราคาจองเหรียญละ 1,900 บาทนะครับ นี่นะครับ ก็ผมเชื่อได้เลยนะครับ ว่าหลายๆท่าน ต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมสั่งเหรียญกับทางสมาคมนะครับ สมาคม เหรียญกษาปณ์แห่งประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นกล่องนอกนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ดูกันนะครับ ก็ นี่โอ้โห แบบดีมากเลยนะครับนี่นะครับ เป็นยังไงอ่ะ สมาคมเหรียญที่ระลึกขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมน่าจะพูดผิดนะครับสมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เหมือนกับประมาณว่า จ้างให้กรมธนารักษ์ผลิตเหรียญขึ้นมานะครับ นี่นะครับคลิปนี้ ขอย้ำนิดนึงนะครับว่ามารีวิวนะครับนี่นะครับเหรียญตัวนี้ ผมน่าจะไม่มีจำหน่ายนะครับแต่ว่าจะลองหาดูเผื่อว่าใครสนใจนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาเก็บสะสมไว้นะครับเพื่อเป็นตัวอย่างในการทำคลิปในอนาคตต่อไปนะครับให้กับ FC รุ่นใหม่ๆนะครับ นี่นะครับก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเป็นเล่มเลยนะครับ นี่นะครับก็ขอไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ นี่นะครับเหรียญเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะความพิเศษนะครับเหรียญจะมี2ส่วนนะครับเนี่ย เห็นไหมครับด้านหลังเหรียญมีส่วนประกอบเหรียญเหล็กชุบทองนะครับประกบลงบนเหรียญนี่นะครับ เดี๋ยวดูของจริงเลยดีกว่านะครับ ผมก็ ตื่นเต้นไม่แพ้กันนะครับนี่ เห็นไหมครับ เหรียญน่าจะเป็นเหรียญ7เซนนะครับเพื่อนๆโอ้สวยงามมากเลยนะครับมีขาตั้งให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เนื้อโลหะทองแดงร้อยละ95นะครับทองแดงร้อยละ อ๋ออันนี้ทองแดงแล้วก็มันมีทองแดงเล็กนะครับทองแดงเล็กน่าจะเป็น อันนี้นะครับ ร้อย นี่ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ไหนอะ70 มิลลิเมตรนะครับก็7เซนนะครับเนี่ย รมดำพ่นทรายพิเศษชุบทองเล็กนะครับจำนวนการผลิต500เหรียญนะครับ อันนี้ผลิตมา500เหรียญนะครับ นี่นะครับจัดสร้างสมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยออกแบบโดยนาย ชาตินันชาตินันนะครับผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญกันดีกว่านะครับใส่ในกล่องแบบมาแบบนี้เลยนะครับอ๋อนี่น่าจะ มาไม่แน่นนะครับ เพราะว่ามีรอย อันนี้ต้องมีเห็นไหมครับมียิงเลเซอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าผลิตแค่500เหรียญนะครับเพื่อนๆ180/500นะครับ ผมไม่แน่ใจว่านะครับว่าทางชมรมยังจะมีเหลืออยู่ไหมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆ FC สนใจอ่ะ เดี๋ยวผมจะสอบถามไปยังชมรมให้นะครับว่ายังมีเหรียญแบบนี้อีกไหมนะครับ ไฟมันสะท้อนนะครับเดี๋ยว นี่นะครับด้านหน้านะครับสมาคมเหรียญที่ระลึกแห่งประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแบบ มีความรู้เท่าไหร่นะครับเรื่องเหรียญที่ระลึกแนวนี้นะครับผมก็เพิ่งติดตามในชมรมนะครับแล้วก็ลองสั่งมาดูนะครับ ใหญ่นะครับเนี่ยแต่ผมชอบด้านหลังเนี่ยที่เป็นทองแดงประกบ เป็นแบบเนี้ยครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ถือว่าโอเคนะครับมีขาตั้งให้ด้วยนะครับ ผมน่าจะตั้งผิดหรือเปล่า น่าจะประมาณนี้มั้งครับ นี่นะครับ ผมชอบตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงที่แบบเนี่ยมันมีประกบเนี่ยครับ แล้วก็มีประกบอันนี้อีกนะครับ หลังเหรียญนะครับ เหรียญ2ชิ้นส่วนประกอบกันนะครับ เนี่ยเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าสัญลักษณ์แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษาสักหน่อยนะครับ10 ปีแห่งเจตนารมณ์นะครับ มุ่งมั่นอนุรักษ์และส่งเสริมการสะสมเหรียญที่ระลึกไทยนะครับ ให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับและ นิยมในระดับนานาชาตินะครับ นี่เหรียญอาจจะมีผิววันนี้สักหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าเอามาเก็บไว้นะครับ นี่นะครับ ก็มารีวิวให้ดูนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ราคาจอง เหรียญละ 1,900 นะครับ แต่ว่ายอดโอนประมาณ 2,000 นะครับ เพราะว่ามีค่าจัดส่งอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็หลายเดือนนะครับ สั่งตั้งแต่พฤษภาคมนะครับ นี่ก็ตุลาคมแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่เพิ่งได้รับเลยนะครับ ก็เลยมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นะครับ ก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงใหญ่ 7 เซนนะครับ 7 เซนนี้ ผลิตจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ออกโดยกรมธนารักษ์หรือว่า จากไหนอ่ะนั่นแหละครับ ก็คือ เหรียญใหญ่อ่ะจะผลิตไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ถือว่าสำหรับนักสะสมก็ไม่ควรพลาดนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่ได้จองตั้งแต่แรกผมไม่แน่ใจว่าน่าจะพลาดแล้วหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ด้านหลังสวยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็มารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวขอใส่ตลับให้ดูหน่อยใส่กล่องให้ดู โอเค มีขาตั้งแบบนี้ มีใบเซอร์ นี่นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ <laughs> นี่ ก็เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนนะครับ เหรียญนี้เกิดเดี๋ยวเผื่อมีเหรียญ7 เซนได้มาเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆ FC ได้รับชมกันนะครับ สลับกับการรับซื้อเหรียญนะครับแต่ว่าหลักๆของผมก็คือผมจะมาทำคลิปเน้นรับซื้อเหรียญอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า หลักๆเลยนะครับ ผมเน้นรับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองสอบถาม ผ่านผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอบถามทางชมรมไปนะครับ ว่า ยังมีเหรียญแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับ ครั้งแรกเลยที่ผมสั่งเหรียญกับสมาคมนะครับผมก็เพิ่งได้เข้าร่วมกลุ่มไปไม่นานเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่มาเผยแพร่ความรู้นะครับให้เพื่อนๆได้เห็นสิ่งใหม่ๆนะครับว่าเหรียญมันมีมันก็ยังมีผลิตเหรียญอยู่ทุกเดือนทุกเดือนนะครับวาระต่างๆเหรียญ นอกจากเหรียญหมุนเวียนแล้วก็ยังมีเหรียญอื่นนะครับการสะสม มีหลายสายนะครับเหมือนบางท่านก็ชอบ สะสมเหรียญที่ระลึกนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับเหรียญที่ระลึกเนี่ยจะไม่มีราคาหน้าเหรียญนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าทางสมาคม จ้าง ให้กรมธนารักษ์ผลิตนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ เอาเล่นเนื้อทองแดงไปก่อนนะครับเล่นตามกำลังนะครับเนื้อเงินจะหนักสักหน่อยนะครับเหรียญละ 15,000 ก็ ยังคงต้องเก็บเงินไว้ใช้ส่วนอื่นก่อนนะครับ <laughs> ก็นี่นะครับก็เป็นอะไรที่แบบ น่าเก็บน่าสะสมนะครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสมีกำลังก็เรามาสายนี้อยู่แล้วนะครับก็เก็บสะสมไว้นะครับนี่นะครับเดี๋ยว โอกาสดีๆค่อยมารีวิวแบบรายละเอียดเยอะๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ